ส้มมีกี่อันนับ
หนึ่งสอง
ไปหาที่มีสองอัน
ได้สองแล้ว
อันไหนมีสองอันครับ อันไหนมีสองอัน
หนึ่งหนึ่งสอง
สีอะไร
สี ส
ห้ยิบสีส้มมาสองอันเก่งมาก
ม ส้มข้างบนสุด
ต่อไป
ต่อไปสีเขียว
สีเขียวมีกี่อันนับสิอู้สีเขียวเยอะจังนะไปถูกนะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
8อันไปหาอันที่มีไปหาลูกอม8อันสิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ถูกต้อง
ห้าหก
เฮ้ยนับหนึ่งไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ถูกต้อง
ห้าหก
นับหนึ่งสิ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยนิวต้องนับอันนี้เป็นหนึ่งเนี่ย
สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
ไม่ถูกอันนี้สามอันนี้
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่แปดไหม
แปด
ไม่ใช่แปดนับดีๆเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เท่าอันนี้ป่ะเท่าอันนี้อันนี้แปดป่ะ
ไปดูเดี๋ยวดูขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว้าวเก่งจังสีอะไรนะสีเขีย
เขียว
ว เก่งมาก
สุดสุดสุด
ต่อไป
สีเหลือง
สีเหลืองมีกี่อันครับนับตีมีกี่หนูกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
หนูสี่ตัวไปหาลูกอมสี่เม็ดดิตรงไหนมีลูกอมสี่เม็ด
หนึ่งสองสามสี่
ว้าเก่งจังถูกต้องสีอะไรครับ
หนึ่ง
สีเหลืองไปหาสี่เก่งมากต่อไป
ต่อไปส
เหลือสีอะไรนี่เหลือสองสี
ี
สีฟ้ากับสีม่วง
สีม่วง
สีม่วงมีกี่อันนับ
หนึ่งสองสาม
สามสิไปหาลูกอมสามลูกสามเม็ด ลูกอมสามเม็ดอยู่ตรงไหน
หนึ่งสองสาม
ว้าเก่งจังนิวจำได้
ข้างล่าง
ต่อไปสีฟ้าอุ้ยฟ้ามีกี่เม็ดเนี่ย สีฟ้ามีกี่เม็ด
10
ใช่ 10หรือเปล่าลองนับสิมีหนูกี่ตัว
8 หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ใช่เหรอนับหน้ามันหน้าสีเทาๆนับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปหาลูกอม7เม็ดอันไหนมีลูกอม7เม็ด
เจ็ด
อันไหนนี่ว่าอันไหนลูกอม7เม็ด
บ้านเราอยู่ที่
อันนี้ใช่ลูกอม7เม็ดไหมนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ว้าวแล้วตรวจข้อสอบสิแทนแทนแท
แทนแท้
นทาลาแลมทาลาแลมทาลาแลมไหว
นี่
หลังหันแทนแทนแทน
แด งสี
ทาลาแลมถูกต้องไหมถูกต้องอันนี้อะไรเนี่ย
ถูกต้อง ไอติม
ไอติมมีกี่อัน
อ๋อไม่ใช่ ลูกอม
ลูกอมมีกี่อันนับดิ
หนึ่ง สอง สาม
เก่งมาก แอปเปิลมีกี่อัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เก่งมาก จันเจ้ามีกี่ดวง
ไม่ใช่อันนี้
นี่มีเท่าไหร่
หนึ่ง สอง
เก่งมาก จันเจ้ามีเท่าไหร่
ไม่ จันเจ้า เอ้ย
จันเจ้าเอ๋ย มีเท่าไหร่นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นับดีๆ ใช่หกไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เก่งมาก ไอติมมีกี่อัน
หนึ่ง สอง สาม
เก่งมาก ดาวมีกี่ดวง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สาม สี่ ห้า หก นับดีๆ นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นับไม่เรียงกันก็นับได้เนาะ อันนี้มีกี่อัน
หนึ่ง สอง
อันนี้มีกี่อันนับสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เก่งมาก กดไลค์ กดแชร์ ถูกต้องค่ะ ถูกทุกข้อเลย เก่งจัง
สิบ